ไปมาบ้างยัง
ไปมาแล้วสองวัดครับพี่เอส
เออ
ก็ไปเลี้ยงน้ำเหรอครับ
เดี๋ยวก็ทิ้งอ่ะ
ไปเลี้ยงน้ำกับที่บ้านครับใช่ครับแถวกระทิงวัดบ่อน้ำเงินเมื่อวาน แล้ววันนี้ก็ วัดคลองไพบูลย์ครับ
อ๋อครับ
มันอยู่ใกล้ๆกันนะพี่เอส
ใกล้ไหม
ฮะ
ว่าจะวันเสาร์ก็จะไปสักแป๊บ
ไปทางกระทิงเหรอครับ
ครับ
มีวัดหนึ่งถึงก่อนกระทิงอีกวัดหนึ่งเลยกระทิงไปหน่อยครับ เออวัดคลองตาสังอยู่แถวไหนครับพี่เอสรู้ไหม
ตรงไหนอะ
คลองตาสังครับ
เลยอีกว่ะ
ไม่แน่ใจอ่ะพรุ่งนี้มีเลี้ยงน้ำที่วัดคลองตาสัง พอดีเขา จองไว้ขอไว้
มันมีทางไป เดี๋ยวแสลงมันมีวัดหนึ่งไม่แน่ใจวัดอะไรวะ
อืม
มีวัดที่ไม่รู้จักอะ
พรุ่งนี้คงต้องเปิด GPS วิ่งไป
ใช่ไหม
พอดีไปเลี้ยงน้ำเขาขอมา
อ๋อ ไปเลี้ยงน้ำตรงนี้เหรอ
ครับเลี้ยง3 วันครับเมื่อวานวันนี้พรุ่งนี้ครับ
อ๋อครับ